การนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินการตามจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนคันธพิทยาคาร สหวิทยาเขตปลันดา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สองร้อยเก้า คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน และมีจำนวนครูผู้สอน ยี่สิบเก้า คน รายงานการดำเนินการตามจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย แปด จุดเน้น ดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และมีคุณภาพ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ โดยโรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เริ่มจากการเยี่ยมบ้านนักเรียน นำข้อมูลมาคัดกรอง นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มส่งเสริมในด้านต่างๆ โดยได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้นักเรียนทุกคนหลุดจากระบบการศึกษา ในคาบกิจกรรมแนะแนว นักเรียนทุกคนได้ค้นพบความถนัด ความสามารถ ความสนใจของตนเอง รับข้อมูล ข่าวสาร ด้านการศึกษา อาชีพ เพื่อนำไปวางแผนการศึกษาต่อ และเลือกอาชีพที่เหมาะสม มีการจัดโครงการค่ายวิชาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เปิดเวทีกิจกรรม ให้นักเรียนได้แสดงความสามารถที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมวันรัฐธรรมนูญ และวันลอยกระทงเป็นต้น ส่งเสริมนักเรียนในการแข่งขันทักษะทางวิชาการอย่างหลากหลาย เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน การแข่งขันวงดนตรี การแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ การประกวดผลงานภาพวาด งานเขียน และสื่อมัลติมีเดีย มีหลักสูตร รายวิชา ชุมนุม หรือกิจกรรมอื่นๆ ที่ส่งเสริมอาชีพ และการมีงานทำ ตามทางเลือก ตามความต้องการ ความถนัดของผู้เรียน และสอดคล้องกับบริบทของชุมชน มีการส่งเสริม สนับสนุน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการศึกษาเพื่ออาชีพ และมีงานทำ เพิ่มช่องทางหลักสูตรทางเลือกให้กับผู้เรียน ครูที่ปรึกษาเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน อย่างน้อยปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง เพื่อทำความรู้จักกับนักเรียน ให้ความช่วยเหลือ ดูแล และป้องกันในด้านต่างๆ เช่น สถานะทางเศรษฐกิจของครอบครัว ปัญหายาเสพติด ปัญหาการใช้ความรุนแรง ปัญหาทางด้านการเรียนเป็นต้น จุดเน้นที่สอง นักเรียนมีวินัย จิตอาสา และอยู่อย่างพอเพียง มีการติดตามเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียน ให้ปฏิบัติตามข้อตกลง กฎเกณฑ์ ระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ โรงเรียนมีมาตรการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นรายวัน และอบรมแนะนำนักเรียน ประสานงานกับผู้ปกครองนักเรียน เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โรงเรียนมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรม ห้า ส โดยมีการลงเขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละห้องเรียน ส่งเสริมให้รักโรงเรียน ชุมชน และสิ่งแวดล้อม นำไปสู่การมีจิตสำนึก มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่น นักเรียนได้รับการปลูกฝังคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ครบทั้ง แปด กลุ่มสาระ นักเรียนสามารถถอดบทเรียน และเป็นวิทยากรให้กับสถานศึกษาอื่นที่มีบริบทใกล้เคียงได้ โรงเรียนจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุผล รอบคอบ มีความรู้คู่คุณธรรม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จุดเน้นที่สาม นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ และความสามารถพิเศษ มีความสามารถในการแข่งขัน โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมทางภาษา กิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬา กิจกรรมส่งเสริมด้านดนตรี กิจกรรมส่งเสริมด้านวิทยาศาสตร์ กิจกรรมส่งเสริมด้านการคิดคำนวณ กิจกรรมส่งเสริมด้านทักษะอาชีพ กิจกรรมด้านสังคมและวัฒนธรรม พัฒนาต่อยอดไปสู่การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน จัดให้มีการประเมินคัดกรอง ความสามารถการอ่านการเขียน ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยมีการประเมินทุกระดับชั้น ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ด้วยแบบทดสอบของสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการ และมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในห้องเรียน ให้เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน มีการปรับการวัดผลด้วยการประเมินตามแนวพิซซ่า ซึ่งเป็นการวัดผลที่ให้นักเรียนได้ฝึกคิด วิเคราะห์ เชื่อมโยงความรู้จากในห้องเรียนกับชีวิตจริง มีการพัฒนานักเรียนด้านการรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ โดยมีการฝึกการคิดวิเคราะห์มากยิ่งขึ้น เปิดเวทีกิจกรรมที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการภายในโรงเรียน ให้นักเรียนได้แสดงความสามารถที่หลากหลายตลอดปีการศึกษา โรงเรียนดำเนินการตามโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการของผู้เรียน มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพนักเรียนให้มีทักษะทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้นักเรียนสร้างนวัตกรรม ผลงาน สิ่งประดิษฐ์ นำไปสู่การได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ประเทศมาเลเซีย ในงาน The Second Malaysia International Gifted Olympiad ซึ่งมีนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สาม คน จุดเน้นที่ สี่ ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูจัดทำและพัฒนาหลักสูตรรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น ครูออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกในรูปแบบต่างๆ โดยนำสื่อเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ และทำงานร่วมกันได้ โดยครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก ให้คำแนะนำ ผ่านกิจกรรมทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน การพัฒนาวัดประเมินผลของครู แบ่งเป็น สาม ระยะ ได้แก่ หนึ่ง ก่อนจัดการเรียนการสอน ครูศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียน ทำคำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยมีกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้คำปรึกษาและแนะนำ ตรวจสอบความเหมาะสมของเครื่องมือวัดประเมินผล และวิธีการวัดประเมินผล หากไม่เหมาะสม ครูผู้สอนปรับปรุงก่อนนำไปใช้จริง สอง ระหว่างจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการนิเทศการสอนทุกชั้นเรียน ซึ่งผู้นิเทศให้คำแนะนำในเรื่องเทคนิคการออกแบบการเรียนรู้ วิธีการวัดประเมินผล เครื่องมือวัดประเมินผล ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ มีการพูดคุยกัน เพื่อปรับปรุงพัฒนาในเรื่องต่างๆให้เหมาะสมกับบริบทในการสอบกลางภาคและปลายภาค ครูผู้สอนจะส่งข้อสอบให้คณะกรรมการประเมินความเหมาะสมของข้อสอบตรวจสอบ แล้วให้ครูผู้สอนปรับแก้ตามคำแนะนำ จึงสามารถนำไปวัดประเมินผลกลางภาคและปลายภาคเรียนได้ สาม หลังจัดการเรียนการสอน ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหา วิธีการแก้ปัญหาในเรื่องวิธีการวัดประเมินผล เครื่องมือวัดประเมินผล เพื่อนำไปปรับใช้ในภาคเรียนถัดไป หลังจากครูพัฒนาการวัดประเมินผลตามที่สถานศึกษากำหนด ครูทุกคนจะมีเครื่องมือวัดประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมกับมาตรฐานการเรียนรู้ และเข้าใจวิธีการวัดประเมินผล นำไปใช้พัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การกำกับดูแลของสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูนำเสนอปัญหาที่พบในชั้นเรียน ให้เพื่อนร่วมกลุ่มสาระการเรียนรู้ ร่วมกันวิเคราะห์ หาแนวทางแก้ปัญหา เพื่อนำไปทดลองใช้ นำไปสู่การวิจัยในชั้นเรียนต่อไป โดยครูทุกคนจัดทำวิจัยในชั้นเรียน อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง คณะครูโรงเรียนคันธพิทยาคาร มีการจัดบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมในชั้นเรียน ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ ช่วยสร้างความสนใจ ใฝ่รู้ให้กับผู้เรียน เป็นการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี รวมไปถึงการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น การสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ระหว่างครูกับนักเรียน และเพื่อนร่วมชั้นเรียน ซึ่งบรรยากาศในชั้นเรียน มีส่วนช่วยในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้เกิดความราบรื่น และช่วยสร้างความสนใจบทเรียนมากยิ่งขึ้น จุดเน้นที่ ห้า ผู้บริหารใช้นวัตกรรมบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา ศึกษาข้อมูลจากผลการนิเทศ ติดตามประเมินการจัดการศึกษา ตามนโยบายปฏิรูปการศึกษา ด้วย สว็อต Analysis โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันวิเคราะห์ และกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ที่เป็นทิศทางในการพัฒนาของสถานศึกษา ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ สี่ ข้อ ได้แก่ พัฒนาคุณภาพนักเรียน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา และพัฒนาการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ที่นำไปสู่การปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้มอบหมายให้แต่ละกลุ่มงานจัดทำโมเดล เพื่อพัฒนางานตามรูปแบบของตนเอง เพื่อให้กลุ่มงานแต่ละฝ่ายมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยิ่งขึ้น โรงเรียนมีคู่มือการปฏิบัติงานของแต่ละฝ่าย และมอบหมายภาระงานตามคำสั่ง มอบหมายงานตามคำสั่งโครงสร้างการบริหารตามกลุ่มงาน จุดเน้นที่ หก สถานศึกษา มีระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยทุกรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนคันธพิทยาคารได้กำหนดแผนความปลอดภัยของสถานศึกษาไว้ดังนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ร่วมมือกันกำหนดมาตรการรับส่งนักเรียน โดยตอนเช้ามีครูเวรประจำวันมายืนรอรับที่ประตูทางเข้า นักเรียนเดินเข้าแถวทำความเคารพครูเวรประจำวัน และหลังเลิกแถว มีครูเวรประจำวันยืนส่งนักเรียนที่ประตู และสภานักเรียน ตรวจความเรียบร้อยนักเรียนที่เดินทางกลับบ้าน สำหรับนักเรียนที่ใช้รถจักรยานยนต์ ให้สวมหมวกนิรภัยทุกคน มีการจัดอบรมนักเรียน เรื่องการขับขี่ปลอดภัย และทำกิจกรรมเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติตามกฎจราจร การให้บริการด้านโภชนาการและด้านสุขภาพ คัดกรองและตรวจสุขภาพนักเรียนเบื้องต้น สร้างองค์ความรู้ให้แก่ครูและบุคลากร ในเรื่องแนวทางการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน การป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆ หรือไม่ให้ระบาดมากขึ้น มีอุปกรณ์และสถานที่สำหรับล้างมือ และให้ความรู้ในการล้างมือของนักเรียนอย่างถูกวิธี จัดทำป้ายนิเทศ และกิจกรรมรณรงค์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องอุปโภคบริโภคอย่างถูกสุขอนามัย มีการทำความสะอาด รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย ภายในโรงอาหารของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีระบบกำจัดขยะ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลปะเหลียน มาจัดเก็บสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ในกรณีเกิดอุบัติเหตุจากการอุปโภคบริโภคของนักเรียน มีการดำเนินการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนส่งต่อโรงพยาบาล และประสานแจ้งผู้ปกครองนักเรียนทราบ เมื่อเกิดเหตุรายงานเหตุการณ์ให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับขั้น โรงเรียนคันธพิทยาคาร ได้ดำเนินการให้มีความปลอดภัยแก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง โครงการยุวชนประกันภัย สอง โครงการส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สาม โครงการภัยพิบัติ สี่ โครงการห้องเรียนสีขาว ห้า โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม หก โครงการสวนสวยโรงเรียนงาม เจ็ด โครงการเยี่ยมบ้าน มีการจัดสภาพแวดล้อมให้นักเรียนปลอดภัย จากโครงการสำรวจจุดเสี่ยง โดยการทำงานร่วมกันระหว่างโรงเรียน ชุมชน และเครือข่ายผู้ปกครองดังนี้ หนึ่ง สำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้า สื่อเทคโนโลยีให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สอง สำรวจระบบไฟฟ้า สายไฟโครงสร้าง และส่วนประกอบอาคารเดือนละหนึ่งครั้ง หรือตามความจำเป็น และแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ดูแลในการดูแลรักษาอาคารสถานที่ สาม ตัดแต่งกิ่งไม้ที่เสี่ยงอันตรายต่อนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน สี่ ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคให้มีสภาพที่เอื้อต่อการใช้งาน เช่น ระบบประปาภายในโรงเรียน ห้า ติดตั้งไฟส่องสว่าง รอบบริเวณสถานศึกษาและจุดเสี่ยง หก มีการจัดทำทางเดิน เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของนักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมให้นักเรียนปลอดภัยดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีการแยกประเภทขยะเพื่อสะดวกในการจัดเก็บและทำลาย สอง มอบหมายให้นักเรียนทำเขตพื้นที่รับผิดชอบทุกตอนเช้า สาม ประถมนิเทศนักเรียนใหม่เกี่ยวกับอาคารสถานที่ ชี้แจงให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาเฝ้าระวังความปลอดภัย สี่ จัดให้มีแผนซักซ้อมการป้องกัน และซักซ้อมการเคลื่อนย้าย กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ห้า ได้รับสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย สาธารณสุขตำบลปะเหลียน หก คัดกรองและตรวจสุขภาพนักเรียน สร้างองค์ความรู้ให้แก่ครูและบุคลากร ในเรื่องแนวทางการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน การป้องกันมลภาวะจากสิ่งแวดล้อม ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆระบาดมากขึ้น เจ็ด มีอุปกรณ์และสถานที่สำหรับล้างมือ จุดเน้นที่ เจ็ด สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรได้อย่างเหมาะสม เพื่อส่งเสริมสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการสร้างความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทาง ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และแนวทางในการวัด และประเมินผลการเรียนรู้ตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง และเกณฑ์การตัดสินผลการเรียนของสถานศึกษา แก่บุคลากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วออกแบบแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น และตรงกับความต้องการของสถานศึกษา ชุมชน และทันกับการเปลี่ยนแปลง จัดทำแผนการเรียนที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน และกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะตามหลักสูตร โรงเรียนนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ และดำเนินการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตรในระดับชั้นเรียน วิเคราะห์การนำหลักสูตรไปใช้ในระดับชั้นเรียน โดยพิจารณาจากความสอดคล้อง และความสมบูรณ์ของการจัดทำโครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้นิเทศ ดำเนินการนิเทศโดยการสอนแนะ โคชชิ่ง ให้แก่ครูผู้สอน เมื่อพบปัญหาการนำหลักสูตรไปใช้ในระดับชั้นเรียน เพื่อให้ครูผู้สอนสามารถจัดทำโครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน โรงเรียนมีการบริหารและจัดการอย่างเป็นระบบตามรูปแบบคันธาโมเดล โดยใช้เทคนิคการประชุมที่หลากวิธี เช่น การประชุมแบบมีส่วนร่วม การประชุมระดมสมอง การประชุมกลุ่ม เพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายที่ชัดเจน มีการปรับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับผลการจัดการศึกษา สภาพปัญหาความต้องการการพัฒนา และนโยบายการปฏิรูปการศึกษา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตามหลักสูตรสถานศึกษา จุดเน้นที่ แปด สถานศึกษามีคุณภาพ สี่ ดี โรงเรียนดี ผู้บริหารดี ครูดี นักเรียนดี โรงเรียนดี โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมที่สวยงาม สะอาด เหมาะสมต่อการส่งเสริมการจัดการศึกษา เช่น จัดให้มีสวนหย่อมบริเวณโรงเรียน มีสถานที่พักผ่อนของนักเรียนระหว่างวัน มีโรงอาหารและห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ โรงเรียนเข้าร่วมโรงเรียนคุ้มครองเด็ก โรงเรียนจัดให้มีห้องปฏิบัติการในโรงเรียน ที่มีความสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนของครู มีอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ของนักเรียน เพียงพอกับจำนวนนักเรียน และเหมาะสมกับบริบท ผู้บริหารดี ผู้บริหารปฏิบัติตนเหมาะสมกับจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้มีวินัย ไม่เคยต้องโทษทางวินัย ในการปฏิบัติราชการ หรือต้องโทษตามกฎหมาย เป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ผู้บริหารเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นที่เคารพนับถือของผู้ใต้บังคับบัญชา และชุมชน ผู้บริหารปฏิบัติงานในการบริหารที่เป็นแบบอย่าง หรือมีนวัตกรรมที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูดี ส่งเสริมให้ครูขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะ แสดงความยินดีกับครูที่ได้วิทยาฐานะและรางวัลต่างๆ สู่ช่องทางประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนและเขตพื้นที่ นักเรียนดี นักเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ผ่านกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน นักเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ที่สร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี ทักษะชีวิตและอาชีพ ผ่านกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น